ว้าว
ปั้นหมู ปั้นบ่ปั้นแน่นเนาะค่ะ ปั้นแบบก้อนน้อยๆ ส่ำหนึ่ง บ่แห้ง นี่ค่ะ มือล้างแล้วเด้อค่ะเด้อ ปั้นให้ได้ประมาณส่ำนี้ค่ะ สิมาว่าอ่อมค่ะ อ่อม นี่ค่ะ มาเคี่ยว ลวนขั่ว เพิ่นเอิ้นขั่ว ขั่วเครื่องแกง บ้านเฮาเอิ้นขั่วเครื่องแกงเนาะค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิไปใส่หมู หรือใส่หอม อยากให้หอมมันเปื่อย อยากให้หอมเปื่อย แล้วก็ลงเลยค่ะ มานี่ค่ะ นี่อยากให้หอมเปื่อยเนาะค่ะเนาะ เป็นเนื้อเดียวกันไปเลยค่ะ อันนี้ ส่วนผักตัวนี้ไว้ตามหลังค่ะ สิปรุง หอมค่ะ หอม หอมจังเลย เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเอาหมูลงเนาะค่ะ ต่อกันค่ะ นี่ก็สิน้ำหยอดลงไปแล้วนะคะ ใส่หมูนะคะ ใส่หม้อใหญ่ค่ะเนาะ
ว้าว
ลงไปเรื่อยๆ เนาะ ไป อ่อมหมูสับบ้านเฮาเอิ้นเนาะค่ะ ประมาณนี้ ผู้ใดคิด กำลังคิดว่าสิหากับข้าว บ่มีแนว คิดได้ของในตู้ นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะเด้อ ค่ะ รอให้เพิ่นเดือด เราก็ค่อยคนเนาะค่ะ บ่ให้เพิ่นแตก อันนี้ค่ะ ขออนุญาตเสียงดังจักน้อยหนึ่ง ปิดฝาค่ะ ปิดฝาไว้ นะคะ ปิดฝาไว้มาเบิ่งนี่ค่ะ นี่เดือดเลย เดือดแล้ว ประมาณนี้ ผ่อนไฟนิดหน่อย มันก็สิเป็นแข็งออกมาจั่งซี้ค่ะ แข็ง ประมาณนี้เนาะค่ะ รสชาติ เราสิใส่ผักเหยาะน้ำลงไปอีกนะคะ เติมน้ำลงอีกหน่อยหนึ่ง อ่อมกะส่ำแกงนั่นแหละค่ะ คุณสามีชอบน้ำนะคะ ประมาณนี้ล่ะ เอิ้นแกงก็ได้ อ่อมก็ได้ค่ะ เติมน้ำเข้าไปเพื่อเฮาสิใส่ผักเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยเด้อค่ะ เมื่อตอนรวน ขาดบ่ได้คือนี่เลยค่ะ น้ำปลา ปลาสอง สาม ทัพพีพอ ทัพพีดอกช้อน เลย ทีนี้เราก็สิมาใส่ผัก ผักนี่ใส่ให้มันยุบไปเรื่อยๆ หม้อน้อย ใส่ผักไปเลย ค่ะ ผักไป สิอ่อมผัก ใส่ผักกาด บ้านเฮาเอิ้นผักกาดขาว อยู่นี่ผักกาดสลัดเด้อค่ะ พอดีมันมีอยู่แล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะเนาะ ชิ้นใหญ่ ไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งให้ผักมันยุบเนาะค่ะ ใส่ผักแล้วก็สิหน้าตาประมาณนี้เนาะค่ะ ผักยุบแล้วค่ะ ค่ะ พร้อมที่สิรับประทานเนาะค่ะ โอ้ย นี่ เราไม่มีผักอีตู่ใส่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปเบิ่งใบบักกูดจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ จ้า หอมก็อยู่ในใบบักกูดนะคะ หอมประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ที่จะรับประทานแล้ว เพิ่นเอิ้นอ่อมนะคะ ไผสิคิดว่าอยากได้น้ำเพิ่ม แต่ว่ายายก็สิเพิ่มน้ำอีกจักหน้อยหนึ่งค่ะ เพราะว่าคุณสามีอ่อมบ่แกงก็ซ่าง ซดลูกเดียวพี่น้อง ชอบซดเนาะค่ะเนาะ นี่ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ ลูกหลานกดติดตามนำนี่เด้อค่ะเด้อ อยากเป็นยูทูบเบอร์เนาะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ผู้ใดมีคิดว่าให้เฮ็ดหยังก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อ ตามคลิปนี้ค่ะ ยายก็สิเฮ็ดตามที่ยายมี ตามที่เฮ็ดได้ นี่ล่ะค่ะ ช่อง Kids World ทำเอง กินเองจ้า นี่ค่ะ มาเด้อ ไผสิมากินนำกัน นี่สิเป็นประมาณข้าวเที่ยงเนาะค่ะ ถ้าบ่แม่นเที่ยงอะละ ก็สิเป็นข้าวแลงไปแล้วล่ะนี่ 3 โมงไปแล้ว คือสิเป็นข้าวบ่ายข้าวแลงอะล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมไปกดติดตาม ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามากดติดตาม เบิ่งทุกคลิปให้ยาย บ่เลื่อนข้ามเนาะค่ะเนาะ ขึ้นอยู่ในเฟซบุ๊กกะกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ขอบพระคุณ FC ที่เข้ามาติดชมนะคะ มีอะไรดีๆ จะมาทำให้ดูอีกค่ะ พาไปทำด้วยกัน นี่ ให้เลยค่ะนี่ แซ่บ แซ่บอีหลีค่ะ บ้านเฮาเมืองไทยเฮ็ดง่ายเนาะค่ะ ขาดบ่ได้ที่สุดคือน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้า ก็บ่แม่นโฆษณาค่ะ น้ำปลาร้าของยายเองค่ะ ยายทำเองนะคะ ต้มทำเองกินเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่จ้า ขาดบ่ได้เลยก็คือนี่ค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวร้อนกินกับอ่อมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ข้าวเหนียวร้อนคู่กันกับอ่อมหมูเนาะค่ะเนาะ หมูสับค่ะ